โอ้โหน่าอร่อยมากเลยทุกคนลาบนมต้มแซ่บ น่าอร่อยมากน่าอร่อยมากค่ะทุกคนมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันจ้าทุกคน เอฟ ซี ทุกคนมาเด้อมาเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เท่าหนึ่ง คุณยายใจดีเพิ่นมาเยี่ยมอยู่ห้องพี่น้องเอ้ยลาสิพาไปเอาเครื่องเนาะ
แม่
สบายดีอีกรอบหนึ่งได้สไลด์ตอนค่ำไป สบายดีคุณพ่อคุณแม่ โอ้ผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นพา มาเบิ่งห้องมาเยี่ยมซอกกึมอยู่หม่องพักผมจะเห็นเพิ่นเพิ่นมาเซอร์ไพรส์ บัดข้ามาจะเอาของเพิ่นมาให้เนาะไปเดี๋ยวให้คุณพ่อย่างพาไปเอาอัน เครื่องเพิ่นเอาเอานมมาฝากน้องพิมพ์นำเพิ่นว่า พอดีเลยซอพิมพ์เพิ่นกินยังบ่ค่อยได้ส่น
เจ้าสิไปไสอีบ่นี่ นั่งขายอยู่นี่ได้บ่
ไปเลยเนาะปกติแปะน้ำเฮาแม่นบ่
ไม่แน่นอนว่าสิฟ้าของมัน โอ้บ่อาย
เผาอยู่นี่บ่
เบิ่งว่าเขาบอกว่าอยากเจ้าหายคน
บ่
ก็สิไปน้ำ
แน่คนอันนี้ใส่ถือเอาถือเอา
นี่แล้วบ่ป้าไปนี่บ่มีใครเอาหรอก
อย่าคนอันนี้ใส่เด้
โอ้ยไปสิกาใส่เฮาเนาะ
ถือเอาตัวโตกินน่ะ
สิไปใส่นี่นะ
ไปเอาเครื่องน้ำพอฝาก รถได้สลาเขาแคมแน่ เขาแคมเขาแคม ไป
อันนี้พ่อกับแม่มันพาไปหอพักเพิ่นเนาะ
แมน ชิบเอาของฝากได้นี่
โอ้มันยังเนาะของฝากจากบุรีรัมย์นี่
สาวสาวลายสำลิงเนี่ยมักข้าวดีใจเนาะเจ้าเนาะ
ดีใจเนาะ
เพิ่นพาอีกมุมหนึ่งของเฮา
พ่อกับแม่เพิ่นมาหาถึงบ่มีของฝากของต้อนเพิ่นก็ดีใจแล้ว
เพิ่นก็เลี้ยงน้ำเพิ่นก็เลี้ยงน้ำเย็นน้ำพี่น้องแซ่บๆอยู่โรงพยาบาลนี่
จอกเนาะทางบ้านเนาะเออคนละจอก
ภาษาไทยเอิ้นพุระแก้ว
แม่
ภาษาลาวเอิ้นพุระจอก
ยังไม่จอก
จำได้แล้วหน้าบ้านตรงนี้
แม่จอกก็คือแก้วแก้วคือจอก
พอขี่รถมาให้เห็นแต่สภาตากอยู่แล้วว่ากิน
ชื่อได้บ่
แม่น
ขาบ่เพ่เพิ่นเนาะ
จำอยู่ไอ้ไม่ได้ คือได้
ระวังหมาเด้
บกัดหรอกมั้ง
อย่างเด้
บกัดดอก
แต่เฮาก็ย่านไว้เนาะ หมาบ่เฮาอันตรายเด้
<laughs> แม่น กัดหนูครั้งหนึ่งเลย
ไปฝั่งไหนฝั่งนี้
โมแมนสิ
นี่ไปนี่ตัว
ไม่เขาไม่พักข้างหน้าได้สไลพ่อแม่พักข้างหลังหรือเปล่า พี่เราไปพักวันนั้นน่ะ ตึกไหนพ่อ เออ
นั่นแหละใกล้เคาน์เตอร์แหละฮะเคาน์เตอร์มันอยู่ข้างหน้าน่ะ
เคาน์เตอร์อยู่ข้างหน้ากับพี่
นี่มันมีร้านเสริมสวยตรงนี้
ไกลปานนี่ผมบ่
ตรงนี้นะ นี่ร้านเสริมสวย
อันนั้นก็ไปโรงพยาบาลพี่น้องพวกน่ะศรีนครินทร์
ก็ดีคือกันมีร้านเสริมสวยตรงนี้เนาะ
แม่น
เวลาไหนก็มาสระผมได้
หนูบ่เคยซาดหนูประหยัดเงิน
แม่น เห็นสาวโมเขามาสระผมตรงนี้แล้วดูคลิปเขาแต่ก่อนนะ
อืม หนูพวกหนูบ่ค่อยได้สะหนูประหยัดประหยัดสมุน
ดีนะ
ให้ว่ามีแต่คนรถคนรวยไปก็มาพักโรงแรมให้ว่าพี่น้อง มาแต่สปปลาวพี่น้องเอ้ย
อยู่แต่ชอบพอเราเนี่ย
แม่น
งานงาน นี่นี่นี่แบบดีนะ แค่รถนี่
ที่พักพ่อพักอยู่บ่งมีเคาน์เตอร์เนี่ยบ่
ไอ้ยี่ห้อเขาเจอนี่กูห้องอะไรสามอะไรหนึ่งศูนย์สาม
อืม
กูนี่พักโรงแรมตรงนั้นแล้ว
หาหน้าบ้านเก่าที่อยู่หม้องไหน หาบ่มีบ่เห็นของ
ไปมองไปเห็นแต่ ดาวคืนพายเห็นแต่หน้าต่างว่าตรงนี้แน่ จำได้ไหมจำได้
เห็นเสื้อผ้าก็รู้แล้ว
ความจำเราดีขึ้นยังนี่เนาะ
แฟนพันธุ์แท้
อ่ะดูเนี่ยเสียดายนี่
แม่
ความมันละลายมันละลายมันสุบแซ่บ
ขนาดเห็นเสือยังจำได้เลยเสือว่าคนนี้
จำได้หมดยังวะ
แฟนพันธุ์แท้เลย
เอฟ ซี ตัวยง
รถพ่อคันนี้
อืม
มันไม่ได้
แม่นแม่นอันนี้บ่แม่
ไปลาวไปแล้วเลยมาตัวที
ของพางพ่อบ่
นี่เนี่ย
อ๋อ
โอ้โหหมดต้องขึ้นเลย
เอาสุสุรินทร์นี่ติ
เอามันอยู่ใกล้กัน
บุรีรัมย์
ไปขึ้นที่สุรินทร์
ตรงไหนก็ได้ไทย
อ๋อแต่ป้ายสุรินทร์ว้าเท่อะไรเว้ยพี่น้อง ว้าไปลุยประเทศลาวนี่คักแล้วเจ้า โอ้พ่อคักกันเนาะบัดนี้แพงบ่บัดนี้
อันนี้ถ้ามันก็ประมาณกับสองหมื่นแหละ
เอาดีได้เอาหูยสลาย
แน่แน่ ตัวตัวนี้หกพันมีพอแค่นี้เนาะแค่นี้มาแค่นี้
อ๋อ
อันนี้เอาใส่ส่วนหยังพอ
อันนี้อันนี้มันเอาไว้เอา
กันโซน
อ๋อกันโซน
ไว้เอาไว้ลากลากรถลากอะไร
อืม
สลิงอ่ะเวลาเราลากรถ
หนูอยากได้
เนี่ยของแท้เหล็กแข็งเลย
หนู นั่นหนูอยากได้อันเนี้ยเอาไว้แบบเวลาตำนู่นตำนี่หนูชอบแบบว่าสเปะสปะ
เออ แมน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  รถเก๋งเห็นอันนี้เลยบ่ไกลแล้วมันยาน
อ๋อ
คนไม่ได้ได้แข็ง
เออ รถพ่อรุ่นเดียวกับรถหนูหรือเปล่า
อันนี้รุ่นก่อน
สองพันสิบห้าไหม
ก่อนรุ่นพ่อพ่อไม่ได้ไม่ใช่แชมป์เป็นวีโก้เฉยๆ รุ่นก่อน
เอาบ่แม่นของหนูแซมบ่
ของหนูแชมป์ รุ่นหลัง
แต่สีรถพ่อนี่งามเอี่ยมค่ะกันเลยเว้ย สีทองบ่สีบอล
บอลบอล
บอลทองบ่
บอลเทาเรียกบอลเทา
บอลเทาโอ้ไม่เอี่ยมไม่หลุดแล้วพี่น้องเลย
ตามรุ่นคนเนาะรุ่นคนยุคนี้ไง
อืม
อันนี้ก็ว่า
ก็ได้ยุคนี้
อืมแต่ว่าข้ามข้ามไปลาวได้ใช่ไหมคันนี้
ได้ได้
โอ้
ไปจะมีตัวทีเลย
มีตัวทีติดแล้วหน้าหลังเลยอันนี้ต้องเปลี่ยนไหม
เออ เปลี่ยนเพราะว่า
ทะเบียนน่ะบอกผม
ทะเบียนคันเขาเล่าให้เปลี่ยนไหม
ป้อของฝาก
ชื่อชื่อรถระบบแม่คือยังใหม่
โดนแล้วตั้งแต่ทำงาน
แต่รุ่น
แต่ว่ายังใหม่เนาะ
แสดงว่าหมดหมดหนี้แล้วนี่
แต่ยัง วัยรุ่นอยู่
แสดงว่าหมดหนี้แล้วเนาะ
ซื้อแต่เฮิงแต่ว่ารถยังใหม่
เปลี่ยนตัวนี้
อ๋อไทยแลนด์
รถมันเก่าแล้วแต่มันก็ยังใหม่
ใช่ใช่ใช่
รถยี่ห้อเก่า
ใส่ตัวนี้ถ้าเขาเล่าหรือใส่ตัวนี้
โฟวินอย่างดีได้
เอ็นไทยแลนด์
ได้อะไรมาฝากบ้างนี่เยอะแยะเลยโอ้โหย ลาปากเสาลายเด้อบาทนี่ อ้าวหูย บ่าวพอมีกำลังจมอยากอยู่นี่
บอก
แคบหมูบ่
แม่น
ขนม
เพิ่นถามอยู่ห่างว่านี่ทงละร้อยบาท
นี่จิ้มจิ้มไว้นี่
ก็จิ้มกับพริกมันเลย
จิ้ม
แม
เด้อ
คือสีหวานเนาะพอเนาะ
่
หวานหวานอันนึงเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
ไปมากินข้าวตึกจะ
ไป
ไปไปหา
ว่า
อารมณ์หนูไปก็ได้
เออนั่นแหละ
เนื้อรถนั่นไปรถอยู่มัน
ไป บ่าวพอมีจะนั่งกระบะกับบ่าวเท่
เออ
อันนี้เพิ่นขับมันกลางคืนบ่ใครขับ
แม่นหนู บ่เป็นหยังหนูจำทางได้อยู่หนูเริ่มชินแล้ว
เราอยู่นี่โดนแล้วจำจำ
สาวกึม
แม่น
ได้แล้ว
สายตาดีอยู่
จำชื่อได้แล้ว
บ่ได้หนูก็สีตาคือกันได้แม่
อันนี้ก็ใส่แว่นตลอดเด้นี่
อืม
แม่ไม่เอานมใส่มาบอกมา
ใส่แล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
แล้วจะเอาของไม่พอเนาะของอัน ที่ว่า
แม่แม่
เพิ่นผากเซากึมซื้อ
เอาไปไว้แจกเอาไปไว้แจกคนเฒ่าแถว
เอาไปแจก
โอ
บ้านนั่นแหละ
แถวนั้นเลยกิน
้
เราไปแล้วก็ไปไปแล้วเอาเบียร์ให้เด้อ
ไปลาวเมื่อกี้ก็เอามา
เออ
เอาให้ให้ร้านมันเหตุงานอยู่นั่นนะ
ตะกี้ ตะกี้
อืม
ตม
ไปตะกี้ไปก็เอามา
มาแรงให้บ่าวพอมีร้องเพลงสุพ่อกับแม่พังจักกรหนึ่ง <laughs> เอ้าสเพลงสาวพิมพ์มีเลยแม่
เออ
เขาแต่งมาใหม่เพลงอะไรนะสาวพิมพ์ขอบคุณแฟนเพลงนะนะ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ ทางนี้ก็บอกพาพาพอมีไปบ้านเนี่ยเผื่อพ่อเล่นดนตรีได้วันนี้
แม่ เดี๋ยวหนูให้พ่อกลับมาจากเวียงจันทน์แล้วหนูจะไปหาเด้อ
เครื่องดนตรีเต็มบ้านเด้สิ
นี่
ชงอิเล็กทรอนิกส์หมดเลย
พ่อกลับมาจากเวียงจันทน์แล้วหนูสิไปหากับพ่อมีเด้อ
เดี๋ยวไปว่ากัน
พ่อเขาเล่นทุกบ้านดูสิ
ไกลไหมพ่อจากตัวเมืองนะ
ตัวเมือง ตัวเมืองก็ประมาณสี่สิบโล
อ๋อจากบ้าน
แต่ก่อนแต่ก่อนหนูไปเฮ็ดงานออกแกไหนอยู่ไอ้
จากบุรีรัมย์
อยู่ใจ
บุรีรัมย์หนูไปกินข้าวอยู่ไอ้อยู่ตลาดซอกกาวอยู่ตลาดไอ้สนามไอ้
ตรงไหน อ่าอ่า
อ๋อ
สนามบอล
โอ้แต่ก่อน
สนามแข่งรถไปทุกมื้อไปกินข้าวอยู่หั่น
อืม
อ๋อเพจงานอยู่นั่นหู้หมดตัวกันสัตว์
แม่นหนูอยู่โรบินสันได้หนูเฮ็ดงานอยู่โรบินสัน
บ่
อ้าว
โรบินสันกำลังเปิดได้กี่ปีเอง
แม่น ไปอยู่เป็นเกือบปีพุ่นล่ะอยู่หั่นก็ได้เที่ยว
บุรีรัมย์บ่
แต่ว่าเอ๊ะแม่นแต่ว่าอยู่อยู่อยู่แท้จริงน่ะอยู่ปราจีนพุ่นเด้ค่ะเที่ยวไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น
เที่ยวเที่ยวเฮ็ดงานอยู่นี่
แม่นค่ะแล้วก็อยู่อยู่หันเป็นหลักเลย
มีร่ำนี่นะ
เฮ็ดงาน organize เกี่ยวกับไอ้ไปจัดงาน organize แบบจัดงานศูนย์ไปศูนย์รถเนาะ
เราก็ส่งไปทั่ว ทั่วโรบินสันเลย
แม่น
แล้วก็ไปสุรินทร์ไปบุรีรัมย์
พวกหนูจัดงานแบบไอ้โชว์รูมรถ
พ่อกับแม่เพิ่นสิไปห้องเนาะพี่น้องเลย
ไปหาลูกค้าเขามาไอ้
สิพากันไปกินลาบ
จักเราไปดูกัน
เขามาโรบินสัน
ลาบก้อยมิตรภาพเพิ่นสิไปเลี้ยงเขา
จัดจัดงาน
หลายปีแล้วบอก
งานโอท็อปหนูก็ไปจัดอยู่หั่น
หลายปียังหลายปียัง
จัดงานโอท็อป หนู
จักปีแล้ว
หนูอยู่บุรีรัมย์มาบ่ฮอดปีดอกประมาณหกเจ็ดเดือน
ลาบป่าแง่
เอาปีปีใดปีใด
แง่
โอ้หลายปีแล้วตั้งแต่
โอ้แต่ว่าพ่อทำงานอยู่นั่นแหละ
ตั้งแต่หกศูนย์
โอ
โอ้อยู่นั่น
้ยทำงานอยู่นั่นเอง
โอ้โหต้องรู้จักเลยโอ้
<laughs> ประจำอยู่จังหวัดเลย
เหตุงานอยู่นั่นหนูไปอยู่หันหกศูนย์เนาะ
เออ
แต่ว่าตอนนั้นยังบุญไม่ถึงกันไงพ่อ
เออ
บุญยังไม่ถึงกันตอน
หกศูนย์หกหนึ่งแล้วก็ พอดี
บอกเขามีกันนะอยากกินหมูกรอบแม่เพิ่นเอาหมูกรอบมาฝาก หมูกรอบไปเอิ้นเทลงมาไปกินลาบ
งานนี่
เสียตอนโทรหา
โอเคหลังจากออกมาสบายดีพ่อกับแม่เด้
อ่าสบายดีสบายดี
อ โดย
เดี๋ยวมันเอามาฝาก
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
นั่นนะกุญแจห้องนี่จะก็ เอาของขึ้นไปไว้เด้อ
ไปไว้
แม่นเขาจะเขาไปเขาจังไป แล้วก็เอาหนังสือลงมาพอเลยเด้อมาเอาส่งเพิ่นเลย
อ๋อโดย
ของของเพิ่น
โดยโดย
บ่าวเขามีบ่พ่อเสียร้องเพลงมาแรงให้พังเพิ่นว่า
เดี๋ยวจะให้พาพาเมกินเบียร์
บ่าวขอบบ่าวพมีขอบใจแฟนเพลงว่ะ
เอาไว้
โดยพ่อมาแต่จักโมงก่อน
มา
มาประมาณสามโมงสามสี่โมง
ประมาณ ตอนมาจากนู่นนะ
จากโคราชสี่โมง
มาจากโคราชโอ
ประมาณสักเก้าโมง้สิบโมงเนี่ย
มาอยู่บ้านลูกสาว
โดย
พอดีไปจากนู่นก็มาพักอยู่นี่คืนนึง
ครับ
โคราชมาหาลูกสาวมาหาหลานนั่นแหละ
อยู่ใช่ก็พออ่า ยังก็เป็นอยู่บุรีรัมย์เนาะโอ้โดยโดย
ดำบุรีรัมย์
เพิ่นเคยเป็นของน้ำยวน เมืองพีนเพิ่นว่ะ
แม่นบอก โอ้
เพิ่นว่าเคยซอยเลือดผ่านทางบ่
โอแมน พลานพลาน
พาลานบ่
ตลาด
โอ้พะลานเคยไปลาวหลายครั้งอยู่บ่พ่อ
ตลาด ไปครั้งเดียวครั้งเดียวไปทำห้องน้ำมาแหละ อืมแล้วก็กำลังจะไปอีกนี่กำลังจะไปอีก
<laughs> อันนี้คือ กำลังสิไปอีก
เมื่อเมื่ออื่นเนี่ย
ไปเวียงจันทน์วันพุธ
โอ
จะไปเข้าทางเวียงจันทน์นี่ไปขึ้นรถไฟ
้ โอ้แสดงว่าเพิ่นมาเที่ยวเนาะ
ก่อไฟเขาได้สูงเหรอบ่
ขึ้นรถธรรมดามันใกล้ๆมันใกล้นิด
รถไฟธรรมดา
ครับ
เดียว
อันนี้เดียวเอง
อืม
<laughs> พ่อกับแม่ก็เข้าไปเยี่ยม
ไปแล้ว
สาวพิมพ์นำกันพี่น้องเอ้ยเออเนาะ
สะพิมพ์นำกันเมื่อกี้นี่
มาก็รอจะยุ่งอะไร
อาการเพิ่นก็ดีขึ้นเนาะพ่อเนาะ อยู่สี่วันหมออ่าตัดไหมเพิ่นว่า
อืมเบิ่งตัดไหมแล้วแต่เบิ่งยาตัวนี้ ผ่านเป็นยังไงเนาะจะดีขึ้นกว่าเก่าไหม
โดยโดย
สะพิมพ์กับมีแต่คนหักคนแพงเพิ่น
โดยนั่งก่อนเด้อพ่อ
นั่งไหมคุณพ่อคุณแม่นั่งไหม แต่เพิ่นลงมาถ่าแป๊บหนึ่ง
นี่แหละบ่อนอยู่ก็ได้พ่อเอ้ยแต่ละมื้อ
เข้าไหนเข้านู่น
แมน
อ๋ออันนี้โมแมน
อยู่ชั้นสอง <laughs> อันนี้
อันอันนี้นี่นะ
เฮือนเพิ่นบ้านเจ้าของไอ้เจ้าของเพิ่นอยู่ตรงห้องแอร์
โดยแม่นั่งก่อนก็ได้
บ้านบ้านเจ้าของเพิ่นอะไรอยู่อันมีห้องแอร์แต่ของเบาพามีกับเจ้ากึ่มมีแอร์สุดอยู่ข้างบน
อ่า
ดีตัวมีมีเอ
โดย
จ้า
บ่เท่อันใช้เจ้านั่งกับบ้านโรดเด้อกับพามีเด้อใกล้ๆฮอดลาบก้อย
เพราะว่าตรงนั้นตรงนั้นแซ่บกลัวก็ว่างั้นเอาไปเออไม่ว่าเอาตรงนี้ใกล้ๆ
พ่อนั่งค่ะ แม่นห่านห่านดังขึ้นขึ้นซื้อขอนแก่นนะแม่
อันนี้เฮาบ่เคยอยู่ขอนแก่นก็บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะ
เออ
อ๋อ
แต่อยู่บุรีรัมย์ของ
แต่อยู่บุรีรัมย์ไปได้ทุกที่
ครับพ่อ
สุบุรีรัมย์สุรินทร์
อืมบุรีรัมย์สุรินทร์
ไปได้หมดบุรีรัมย์สุรินทร์
พ่อกับแม่คือว่าว่ากินกินไปไปซะ
ก็แบบนั้นแหละ
โอ
ภาษาสุรินทร์น่ะกินกินไปไปบ่
้
แต่มันผสมกันอยู่
พ่อก็ว่าบ่
ว้าวผสมกัน
พ่อก็ว่ากินกินไปไปคือกันอ๋อ
สุรินทร์บุรีรัมย์เขมร
มันผสมกับโคราช ผสมโคราชแต่ซวยซวยนี่ไม่ได้ซวย
หนู
ช่วยไม่ได้
ไม่มี ซวยมีแต่มันมีน้อยเหมือนไอ้
หนูมีคนรู้จักอยู่สุรินทร์เขาพูดว่ากินกินไปไป
เหมือนแถวเซโปน
กินกิน
อาจ
กินกินไป
ไปไป
จะเว้าบ่คือกันน่ะนะ
ไปไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันแถวสีเกต
สีเกต
สีเกตกับสุรินทร์บ่
อืม
สุรินทร์บ้านนางบีเนาะ
เขาเรียกซวยลาว
นั่นแหละนางบี
ซวย
หนูหนูเป็น
รวยนะ
ลาว
ตัวแทนกาแฟให้นางบี
บอก
อืม
แมน
กาแฟเขาดีเด้
ซวยลาว
แมนหนูกินอยู่
ครับ
ไอสติ๊กด้วย เมียกูบักใจ
<laughs> แต่เขาเบาบ่มวนเนาะ
<laughs> ตลกว่าละเป็นสไตล์เขาเขาเป็นคอนเทนต์บ่บ่แม่นคอนเทนต์
อืม
ก็ไม่ค่อยยกมือไหว้เนาะฝั่งนู้น
ดอกเป็น ฟังเลย
เจโปนเนาะ
เด็กโอน
เซโปน
ไหว้ไม่ค่อยเป็นแล้วเป็นแล้วบางบางบ้านเป็นคริสต์ด้วยนะ
เด็กน้อยเนาะ
โอ้
เขาเขาเขาไอ้นี่เขาเขาบ่ได้เรียนหนังสือส่วนมากบ่เข้าโรงเรียน
ศาสนาคริสต์
บ่ได้แต่เขาเรียนหนังสืออยู่นะ
เรียนอยู่บ่
เรียนอยู่อืม
เรียนเรียน
เขาเว้าลาวเป็นบ่ที่แม่ไปน่ะ
ไม่ค่อยเป็น
บ่โอเค
ฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่
สวยสวย
เว้าภาษาลาวเทิงเนาะ
แสดง แสดงว่าเพิ่นไป
เราเทิง
เออเราเถอะ
ข้างหนึ่งแล้วแหละมื้ออื่นนี่สิไปพุ่นบ่แม่
เราเทิง
มื้ออื่นจะไปเวียงจันทน์
มันไปแค่แถวเวียงจันทน์หลวงพระบาง
จะไปเที่ยวเวียงจันทน์อืม
ไปเที่ยวเวียงจันทน์เที่ยวลาว
ขนาดเฮาอยู่สวรรค์ยังบ่เคยไปเวียงจักเทื่อ
โอ้โห
ไปจะพาไป
เพราะว่าตลอดตะแหละ
ไม่ต้องไปเวียงเราไปกรุงเทพนู่น <laughs> ไปกรุงเทพดีกว่า
บ่เคยแม่ขนาดมาอยู่นี่ยังลงเลยลูกนะ
เออ
อืม
แม่ฟังรู้เรื่องบ่เขาภาษาสวยนะ
บอก แต่เขาก็เว่าลาวแบบ ลาวแบบไหน
พอได้พอได้
ลาวเทิง
พอได้ลาวเถอะ
ทางโน้นก็จะมี YouTube บ่าวตุ๊กกับบ่าวจอยแล้วก็บิลลี่
อืม
โอ้เบิ่งอยู่พ่อลูก
ฝั่งโน้น
เบิ้ง
เบิ่งอยู่
ได้ใช่
ก็ซอยเงินเขาไปอยู่
เนาะก็จะไปทางโน้น
ครับ
กับฝั่งโน้นเขาจะอยู่โซนเขาทางโน้น
อืม
อืมเขาจะปะทะกับกลุ่มนี้อยู่บ้างเหมือนกัน
พ่อกับแม่ใจบุญได้มีแต่ไปหาช่วยเหลือคน
โดย
อืม
อันใด ของพ่อแม่ซื้อไปแจกหมู่เพิ่นบ่เป็นหยัง
โอ
บ่ได้กินเจ้าของเอาไป
้
เพิ่นซื้อไปแจกไปแจกคนแถวบ้านเพิ่นว่าเอาขึ้นรถเด้อเสาไล
แจก นี่ก็บอกนี่ก็บอกร้านให้เอามาไว้ให้อยู่อยู่ไอ้
โอ
ครับ
ตมร้านทำงานอยู่ตมอยู่
้
อันนี้พ่อที่พาให้เราไปกินข้าวบ่
มุกดาหาร
หาลาบก้อย
ลาวก้อย
โอ้
ลาบก้อยมิตรภาพ
เจ้าคืนกัน
อ๋อตอนโดนจับอยู่ตมอยู่ค้างอยู่ตมบอก
แม่
เออไม่รู้เลย
ลูกหลานอยู่นั่นหลานทำงานหลาน
ร้านก็ทำงานอยู่นั่นเลย
โอ้แม่นบ่
เขา
จ้ะ
โดย
อยู่ตมนั่นแหละเขาก็เอาเบียร์ไว้ให้อยู่นั่นก็มี
ร้านทำงานอยู่ตม
โอ
อืม
บอกว่าเอาเราสี่เสียไปเลยเด้อเจ้ากระดองยาดองอะนะ
้ โดย
อื
เห็นเห็นเราแ
ครับ
ม
ถวอย่างไอ้ไอ้ไอ้เมืองกงบอก
อะไรเมืองกงเหรอ
อืม
แม่นแม่น
<laughs>
อันนี้
แบบแบบพอซื้อมาฝากคนทางนี้เนาะ
จ้ะ
ใช่คือเขาเขาจะเขาจะประสานระหว่างด่านต่อด่านนะ
อืม อ
เขาไม่
เดี๋ยวด่าน
ืม
ให้ไลน์
ทางนู้นด่านแล้วก็เอามาให้
แม่นแม่นแม่น
เขาคุยกันได้ไงตรงนั้น
แม่นแม่นบ่เป็นหยัง
เอาไปไว้อืม
นี่เขาเก็บไว้ให้ไลน์
เฮาซื้อมากินซื่อๆเฮาบ่ได้มาขายเด้
อืมอืม
แต่ก็ได้ขายมันไปแจกเขา
แม่น แม่น นี่คนดีใจนะพ่อกับแม่มาหาดูนี่สำดาราแล้วมันออกกล้องชี้กล้องหากล้อง
ดีใจเนาะโดนๆจากมี เอฟ ซี มาหาเนาะก็ภูมิใจหลาย
ก็เห็นแต่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก่อน
ส่องน้อยๆเฮาก็ดีใจได้มีผู้ใหญ่มาหาติเซาหลาย
ว่าแต่บ้านอยู่จากนี่จากยี่สิบโลเนี่ยไปกินนู่นทุกวันเลยทุก
อื
ไอไปกิน
ม
มื้อเลยไปเฮ็ดกินอยู่นั่นเลย
ที่บ้านทุกมือเลยแหละ
หนูสิบ่สาวบ้านเด้หนูสิไปอยู่บ้าน
สบาย
เออไม่ต้อง
แม่เด้
ไปอยู่รถเลย
ไปนอนพูดเลย
ห้องแอร์สบาย
แม่อ่าแต่แต่ขอนแก่นนี่ไปบ้านแม่น่ะไกลเติบบ่
โอ้ยสี่เท่าไหร่สี่ร้อยกว่ากิโลดอก
มันละไกลอยู่
สี่ห้าร้อยกิโล
สี่ร้อย
สี่ชั่วโมงแหละ
กะซ้ำกับลูกกลับ
สี่ชั่วโมง
สี่สี่ห้า
บ้านเนาะ
อะ
ชั่วโมง
ซ้ำกับเมื่อบ้านเลย
เฮากลับบ้านกันนะอ่า
เออประมาณนั้นแหละ
ประมาณจักโลกับพ่อ
สี่ร้อยเหรอ
สี่ร้อยกิโล
ครับ
ซ้ำกับลาว
อืม
อันนี้ตรงมาจากอ่า
เนาะ
ไอ้นี่เลยมาอยู่กับลูกสาว
บุรีรัมย์
มามาโคราช
โคราช
โอ้
จากโคราชมานี่จักกิโล
เออนี่มาจากโคราช
สอง
โดย
สองร้อย
สองร้อยกว่า
สองร้อย
อืม
มีโคราชมีหมองหมองเที่ยวมีหมองได้เนี่ยพ่อ
โอ้ยหลายโคราชน่ะหลาย
โอ้ยเยอะแยะโคราช
พาหนูไปในกับพอมีหนูบ่เคยไปจะเกลือโคราช
เดี๋ยวกลับมาจากนั่นก่อนเวียงจันทน์ก่อน
หนูหนูบ่เคยไปแต่โคราชเคยแต่ผ่านนี่จ้ะ
อืม
โคราชมันใหญ่กว่านี้อีก
แบบ
มันใหญ่กว่าขอนแก่น
อืม
อืม
ความเจริญมันใหญ่มันกว้างกว่านี้อีก
รถหลายกว่านี้เนาะ
หลายกว่านี้
ไป
ก็คือที่บอกว่าถนนยกระดับ
อือฮึ
อื
ไว้กันในซ้ำกรุงเทพหน่อยปะ
อันนี้ยังอันนั้นเนาะยังลงแล้ว
ม
อืมอืม
เฮา
อันนี้ยังมีอันนี้ยังมีน้อยๆถนนลอดน้อยนึงทางยกกระบวนลาย
ลงบ่มีไม่ได้หมักลง
เขาขายถึงจังโมงละร้าน
ปานใด
ขายฮอดเที่ยงคืน
เออดีนะ
แซกจะกินแล้วบ่อันน้ำพอหักซื้อมาให้
กินแล้ว
ใช่บ่
แซ่บแซ่บ
ขอบคุณเพิ่นน่ะแม่ เนาะ
คุณละลาย
จ้า
แน่พอพอหักแล้วมาถ่ายรูปเจ้าวันกินเราอะเอ๊ะแต่
เราจื้อสุดเจ้าเด้
เรามาจริงหนึ่งเรา
เออ
เรากลายมาทหนึ่งเราอะโอ้เราอะเก่งขนาด
จำได้ว่าผู้ใดจำได้แล้ว
จอดรถอยู่นี่เนาะเลยจะถ่าย
จอดอยู่นี่จอดนี่
มีเสื้อบาวผ้ามีแน่
จอดอยู่นี่
แม่นบ่แม่
หลักฐานยังไม่เก็บเลยทุกคนเบิงเบิงผู้
ไม่เก็บ
ต้องพ่อกับแม่มาฮอดห้องก่อนเนาะพี่น้อง
ผู้ผู้
หัว
เออโดย
ตอนตอนเฮาไปธุระเพิ่นโทรหาเฮาเนาะ
นั่นเลย
กับเพิ่นบอกขอยอยู่เพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์บ่เฮามีเอ้ย
บ่บอกมานี่ไกลๆฮอดก่อนจังบอกก็มี
มีแม่เซอร์ไพรส์อย่างนี้เหรอตาย
หลังเธอว่าจะนอนใกล้ๆห้องเธอใกล้ๆกันได้เหลือจะเดินอยู่
อื
ได้
เลย
ม
คุยกัน
มันบ่ว่างแม่
ได้คุยกันโดนๆเนาะ
เต็มแล้ว
เออ
มันเต็มมีคนถักสามห้อง
เออ ทีนี้ว่า
อันนี้ตั้ง
เอามันมีแต่พัดลมเธออยู่นี่วะ
มาเยี่ยมลูกแล้วก็สิไป
บ่อยู่ดอกเด้อพัดลม
หนองคายเหมือนมื้ออื่นเนาะแม่
เออไปหนองคายใช่
จ้ะ ไปหนองคาย
ก็จะเข้าอุดรแล้วก็ไปนอนไปนอนหนองคายคืนนึง
ข้ามไปเที่ยว ครับ
โดย
มื้อเช้าก็ขึ้นรถไฟเข้าเวียงจันทน์
โอ้มีรถไฟฮอตต่างน้องคายไปเวียงจันทน์เลยเนาะ
มีมีมี
มีมี
อืม
อ๋อ
ให้สาวทิพย์รออยู่นั่นแหละ
มันมีขบวนยาวจากกรุงเทพเลยเนาะก็จะขึ้นขบวนนี้แหละมันออกเช้าพอดี แต่ขบวนสั้นๆก็มีจากอุดรอันสั้นๆนะอุดร
อื
เวียงจันทน์ก็มีอันสั้นๆเนี่ย
ม
แต่นี่มันออกบนใดเวลา
สุดยอดเนาะสะออนชีวิตเพิ่นได้บ่มีเอ้ย
อืม
แล้วใช้ชีวิตแบบไปตาม
เที่ยวตลอด
มีแต่กินและก็
อืม
เกี่ยวตัวไปนั่งฟังโค้งก็จะอยู่ไกลมุกดาหารไปเลยเนาะ
เที่ยวเนาะ
ไปนั่ง
ไปพูดก็ไปนั่งกินสองเท่าอยู่สะพานน่ะเด้มุกดาหารน่ะนะ
สองแกสองเท่าฟังโค้ง ไป
อืม
สะพาน
อื
อยู่หลายมื้อสาม
กลางคืนยามคืนเดี๋ยวไปพักอยู่แถวนั้นนอน
ม
ไป
รีสอร์ทแถวนั้น
มุกดาหารฮะ
แม่น
คือบ่โทรหาหนูหนูจะขามมาหา
ไปสิหูตอนนั้น
ใครจะได้จะ
ตะกี้รู้จักกัน
ยังบ่ได้
เบิ่งไฟบ้านเจ้าแล้วเนี่ยไฟ
อ๋อ
ตอนนั้นนี่ยังบ่รู้จักเนาะ
บ่
เออ
กำลังติดตามตอน
อืม
อ๋อ
น้องมะนาวเนาะ
อืม
อืมไปติดตามน้องมะนาวอืมเศร้าแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
โดยโดย
อันนี้แต่น้องน้ำผึ้งไล่จากน้องน้ำผึ้งมาเนาะ
เออจากน้องน้ำผึ้งน้องมอมน้องอะไรนั่นนะ
โดยขอบขอบคุณหลายๆ
อันนั้นหลังมาแล้ว
หลังน้อง
ครับ
อืม
มอมเนาะ
น้องมอม
อันนี้ก็มาตอนนี้
<laughs> ลูกลุงน้อย
น้องน้อย
กำลังเห็นตอนนี้นี่กำลังอันนี้บาวเต้ก็เห็นมาไปกันทางโน้น
โอ้โดยโดย
อืมส่วนอะไร
ที่ติดคุกเนาะ
ส่วนอะไรสายบุญก็ต่อๆกันเนาะ
ติดคุกก็ว่าว่าติดคุก
ช่วงติดคุกว่าซั่นโอ้
ว่ากันติดคุกเลย
ติดตามตอนติดคุกบ่
แม่
โดย
แต่รู้ว่างี้ว่าอยู่ตมร้านเหตุงานอยู่นั่นนะ
โอ
โอ้โดยโดย
้
อยู่ตมน่ะ
นี่ยังก็ไปหาหลานได้อยู่
ไปซะไป
ฝาก
แม่น
กินข้าวมันสิค่ำ
ไปไป
โดยปะ
จังว่าสิเลิกเนาะ
พ่อแม่กินได้อยู่ที่เนื้อนะ
พอได้พอได้
อืม
ได้อยู่ก็ได้นั่นแหละ
เขานั่งกระบะบอก
แม่นั่นกับบ้านรถเจ้า
ได้
โอ้ย
เคยมาอยู่บ่
บ่ครั้งแรก ร้านดังมาเนี่ย
ลาบก้อย ลาบดังของภาคอีสานเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลาบก้อยซอยสนั่น ขอเราเองไงเพื่อนว่า
หลังปกนี่เป็นภาพ
อืม พออ้วนเคยพาเฮามากินเนาะพาพี่เนาะ
ถามหลับก่อน
ไผมาน้องค่ายวะ ไปยัง โอเคพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเขาไปกินข้าวมาเด้อ อะไรบ้าง ไปต่อข้างในค่ะทุกคน เดโตนี่ได้เซาไล แล้วสินางในบอเขานางมือนะ เออ มุมเก่ามุมเดิม
ยาวกว่า
ครบอยู่พ่อ อืม พอนั่งหัวโต๊ะ กับแม่ แม่น เดี๋ยวถาสั่งกับข้าวมากับพี่หน่อย จะได้ดูมันจะอร่อยไหม
สั่งมาน้อยๆก่อนนะสาวกึ่ม
แล้วเอาแค่นั้นแหละ
สั่งเลยสั่งเลยอยากกินอะไรก็สั่งเอาตัว
สั่งลาบซุก อย่างละจานสองจานพี่น้องมองเก่ามองเดิมมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
แต่เราคนนี้เอาหยัง
อะไรก็ได้แม่
มาเด้อพี่รอมาเด้อเอยซาร่ามาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อมากินข้าวนำกัน
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาหนูเบิ่งเอาอยากกิน
บอบอบอกิน
ซ้ำนักโอเคแล้วพ่อ
เบิดเบิดแล้วจะสั่งไหม
แมน
เบิดแล้วจะสั่ง
พ่อกับแม่จะกินอะไร
กินอะไรก็ได้
แมน
เอาสำนันก่อนก็ได้แม่
เอาอีกเอาอีก
ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เด้อที่มาเลี้ยงอาหารลูก
กินได้ไหมล่ะ
โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เซากึมกับเซาไลเซาลายสิริขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ
กินเบียร์ไหมล่ะ
คลิปนี้เซากึมกับฝากไว้ซ้ำนี้ขอบคุณพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
กินเบียร์ไหมล่ะ
เอฟ ซี ทุกคนที่เสียสละเวลาอันมีค่าเขามาเบิ่งคลิปเฮาตลอดเนาะและกำลังใจเฮาตลอดขออวยพร เอฟ ซี ทุกคนจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงค่ะขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อ และขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาเป็นอ่า
ก็เอาเบียร์ลาว
เจ้ามือเลี้ยงอาหารเฮามื้อนี้ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเช่นกันเนาะพี่เนาะ
ไม่ใช่ว่าคนกินจนเมาเด้กินพอ
คลิปนี้เซากึมกสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบาย
เออกินพอโทพอนี่ไม่ใช่กินจนเมาขาดสติ